วันอาทิตย์ที่สองธันวาคม
สัปดาห์นี้
วันอาทิตย์ที่สองธันวาคม
ค่ะ
จะมีการซ้อมใหญ่ไบค์ อุ่นไอรักไม่ต้องไม่ต้องเขย่าขวดไม่ต้องเท้าความกันแล้วใช่ไหมครับเรื่องของไบค์อุ่นไอรักคือกิจกรรมอะไร
ใช่แล้วรับทราบกันนะคะ ปั่นจักรยานเนี่ยแหละค่ะ วันที่ เก้า ธันวาคมวันจริงค่ะ แต่ สอง ธันวาจะซ้อมเสมือนจริงค่ะ
จะซ้อมเสมือนจริง
ปิดการจราจรลงทะเบียนทุกอย่างจะทำเหมือนจริงทุกอย่างเป๊ะค่ะ
เอาละครับเราจะไปกันที่
ไปกันที่พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกนะคะ ในฐานะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะบชนนะคะ จะได้มาไล่เรียงการปิดการจราจรการรับมือซักซ้อมเส้นทางต่างๆด้วยนะคะ
อือหืออือหือ
การเตรียมความพร้อมค่ะ
ครับครับใครก็ตามที่จะที่ลงทะเบียนไว้จะไปร่วมกิจกรรมเก้าธันวา
อืม
สองธันวาก็ควรจะไปซ้อมใหญ่
ค่ะ จะได้รู้
ไบค์อุ่นไอรัก
อืม
ขณะเดียวกันใครที่ไม่ได้ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมแต่ว่าวันอาทิตย์ อ่ะมีมีอะไรส่วนตัวส่วนตัวที่ต้องเดินเดินทางไปมาในเขตกรุงเทพปริมณฑลก็จะได้เข้าก็จะได้ทราบเส้นทางที่เขาปิดปิดเปิดเปิด
ค่ะ ใช่เพราะต้องเลี่ยงด้วยแหละพูดตรงๆเขามีการปิดไปกันที่ท่านรองผบชนนะคะพลตำรวจตรีเจรสันแก้วแสงเอกสวัสดีค่ะท่านรองคะ
ไปกันที่ สวัสดีครับท่านรองฮะ
ครับครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับวันที่สองธันวาคมจะซ้อมใหญ่เสมือนจริงทุกประการไบค์อุ่นไอรักกันนะครับเเล่าสู่กันฟังสักนิดสิครับว่าวันนั้นอะไรอย่างไรจะได้วางแผนชีวิตวันนั้นกันได้ถูกต้องนะฮะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับเอ่อตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะรับรู้รับทราบกันแล้วนะครับว่า
ครับ
กิจกรรมไบค์อุ่นไอรักเนี่ยก็จะมีเอ่อเอ่อเริ่มดำเนินการโดยเส้นทางจักรยานก็จะเริ่มตั้งแต่พระลานพระราชวังดุสิตไป
ค่ะ
ครับ
จนถึงสวนสุขภาพลัดโพนะครับแล้วก็กลับมาที่เดิมที่พระลานพระราชวังดุสิต
อือหือ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ผ่านถนนเส้นทางสายหลัก นะครับเอ่อสิบเอ็ดเส้นทางด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีลาดดำเนินเอ่อนอกกลางในสนามชัยเจริญกรุงจักรวรรดิประชาธิปกสมเด็จพระเจ้าตากสินสุขสวัสดิ์นครเขื่อนขันธ์และเพชรหึง
ครับ ครับ
แต่ว่าเนื่องจากมีจักรยานเนี่ยมาร่วมจำนวนมากนะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะต้องมีวงรอบออกไปอีกซึ่งอีกวงรอบต่างๆเนี่ยก็จะไปใช้พื้นที่ถนนอีกสิบสี่เส้นทางเพราะฉะนั้นเส้นทางจักรยานทั้งหมดเนี่ย จะประกอบไปด้วยยี่สิบห้าเส้นทางกัน อย่างเช่นวงรอบแรกเนี่ยก็จะขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าไปใช้ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปจนถึงแยกอรุณอมรินทร์
ครับ ครับ
แล้วก็ขวาถนนอรุณอมรินทร์ไปขึ้นสะพานพระรามแปดลงที่ถนนวิสุทธิกษัตริย์อย่างนี้นะครับก็เป็น
ครับ
ค่ะ
รอบแรก
ครับ
อืม
รอบที่สองก็เมื่อลงสะพานพระปกเกล้ามาถึงแยกบ้านแขก ก็จะต้องซ้ายไปถนนอิสรภาพไปถึงถนนลาดย่าแล้วก็เข้าที่ถนนสมเด็จ เจ้าพระยาแล้วก็ไปใต้สะพานพุทธม้วนตัวขึ้นสะพานพุทธแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ผ่านปากคลองตลาดตรงนั้นเป็นถนนจักรเพชรจนไปถึงหน้าสน.พระราชวังตรงนี้ก็เป็นลูปวงที่สองนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับลูปวงที่สามก็จะเริ่มจากแยกมไหสวรรค์ครับ แยกมหามไหสวรรค์เนี่ยซ้ายไปตามถนนรัชดาภิเษก จนไปถนนถึงแยกท่าแยกท่าพระ
ครับ
นะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปที่ถนนเพชรเกษม ต่อเนื่องไปที่ถนนอินทรพิทักษ์ไปถึงวงเวียนใหญ่ตรงนี้ครับก็จะเป็นวงรอบที่สาม มองคร่าวๆเนี่ยจะครอบคลุมเส้นทางยี่สิบห้าเส้นทางเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็จำเป็นที่จะต้อง หลีกเลี่ยงเส้นทางจักรยานทั้งทั้งยี่สิบห้าเส้นทางนี้ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะตอน
อย่างไร อย่างไรก็ตามตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้สามารถ ไปใช้เส้นทางได้ถ้ามองคร่าวๆนะครับก็คือเส้นทางจักรยานเนี่ยเหมือนตรงกลางเพราะฉะนั้นเส้นทางที่
ค่ะ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลจะแนะนำพี่น้องประชาชนก็คือเส้นทางทางซ้ายและก็เส้นทางทางขวานะครับซึ่งเส้นทางที่เราแนะนำพี่น้องประชาชนให้ไปใช้สามารถสัญจรได้ตามปกติ
อืม
ก็จะมีอยู่ ตรงนี้ก็ ยี่สิบห้าเส้นทางด้วยกันนะครับเช่นเดียวกันใช่ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีอยู่
ยี่สิบห้าเส้นทางครับ
สิบสองเส้นทางนะครับ
ครับ
ค่ะฝั่งกรุงเทพอืม
แล้วก็ฝั่งธนฝั่งธนบุรีก็จะมีอยู่สิบสามเส้นทาง
ค่ะ
นะครับ
รวมเป็นยี่สิบห้าอืม
ซึ่ง ใช่ครับตรงเนี้ยพี่น้องประชาชน ไปใช้ได้นะครับไปใช้ได้ก็ถือเหมือนแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นถนนฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาของเส้นทางจักรยานนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยหลักการปิดการจราจรมันก็จะมีเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าถนนก้างปลาก็คือถนนที่เชื่อมต่อ ระหว่างเส้นทางจักรยานกับ ถนนที่เราแนะนำพี่น้องประชาชนให้ไปใช้เพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงก้างปลาเนี่ยเราก็จะต้องมีเจ้าที่ตำรวจจะต้องไป เขาเรียกว่าไปปิดการจราจรก่อนที่จะเข้ามาที่เส้นทางจักรยานเนี่ยผ่านยืดออกไปหนึ่งบล็อกทั้งนี้ทั้งนี้เพื่อ ไม่ให้รถเข้ามากระจุกตัวแล้วก็กระทบไปในภาพรวมได้แต่อย่างไรก็ตามก็จะมีพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่บริเวณนั้น
ค่ะ
เจ้าที่ตำรวจเราก็จะเหมือนแบบคัดกรองเขาแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเข้าออกได้ตามปกติในในในเส้นทางถนนก้างปลาเนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโดยโดยหลักเนี่ยก็ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ศึกษาว่า
ค่ะ
เส้นทางจักรยานก็ยี่สิบห้าเส้นทางด้วยกันตรงนี้เนี่ยก็ แน่นอนครับพี่น้องใน จักรยานก็จะเต็มพื้นที่เพราะฉะนั้นโดยปริยายก็คือจะต้องปิดการจราจรรถไม่สามารถเข้าไปได้ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ศึกษาว่ายี่สิบห้าเส้นทางที่เราแนะนำไปทั้งฝั่งกรุงเทพมหานครและฝั่งธนบุรีเนี่ย
ค่ะ
ก็มียี่สิบห้าเส้นทางด้วยกันเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับไปศึกษาและก็ใช้เส้นทางนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเวลาก็คือปิดจริงๆคือเที่ยงแต่ปั่นตอนบ่ายสามเพราะนั้นจะปิดตอนตั้งแต่เที่ยงทั้งวันจริงและวันซ้อมถูกต้องไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับทั้งวันจริงและวันซ้อมเราก็จะปิดการจราจรในเวลา สิบสองนาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยเราดูในในในสภาพความเป็นจริงอีกทีเรากำหนดไว้ที่ สิบสองนาฬิกานะครับ
ค่ะ
แต่บางจุดที่พี่น้องประชาชนแล้วก็ยังไม่กระทบต่อกับกับกิจกรรมปั่นการจราจรตรงนั้นแล้วมีพี่น้องมีความจำเป็น เจ้าที่ตำรวจก็เหมือนแบบอนุโลมบอกมีเหตุหรือในพื้นที่อะไรต่างๆตรงนั้นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็จะดูตรงนี้
เป็นกรณีใช่ไหมคะผ่อนผันให้
เพื่ออำนวยความใช่ครับเป็นกรณีพิเศษผ่อนผันให้ครับเพื่อเพื่อให้กระทบพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดเราจะพยายามอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับ
อืมอืม
อืมค่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมเดี๋ยวซ้อมก็คงจะดูว่าจะมีปัญหาอะไรอย่างไรก็มาว่ากันอีกทีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
สุดท้ายเลยอยากให้ท่านรองย้ำเรื่องที่จอดรถนะครับ
ครับ
อืม
ผมก็จะว่าคนที่จะไปร่วมซ้อม
ครับ
แล้วก็ร่วมในวันจริงนะครับก็
ร่วมปั่น
ครับ
คงขนจักรยานขึ้นรถส่วนตัวทีนี้รถ
ครับ
รถส่วนตัวจะไปจอดตรงไหนได้บ้างครับ
จุดหลักๆ
ครับ ก็จริงๆตรงนี้ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าทั้งเก้าจุดที่ลงทะเบียนเนี่ยเรามีการกำหนดที่จอดรถไว้เนี่ย ถึงเจ็ดสิบหกแห่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถรองรับรถยนต์ได้ถึง สองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบ คันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนมาเข้ากิจกรรมอุ่นไอรักเนี่ยก็จะมีรายละเอียดแต่ละจุดเนี่ย
ครับ
อยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วยกตัวอย่างนะครับนะครับตรงนี้ทั้งเจ็ดสิบหกจุดเนี่ยสามารถไปศึกษาได้เลย
โอเค ได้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  ได้ โอเคก็แล้วก็เมื่อทราบข้อมูลแล้วก็ให้รักษากติกาตามนั้นด้วยจะได้ไม่วุ่นวายนะ
อืม
ครับใช่ครับแต่โดยหลักต้องประชาสัมพันธ์ว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ควรจะ
ครับ
ใช้รถบรรทุก จักรยานเข้ามาเนื่องจากว่าจะมาเพิ่มเติมความแออัดของกระแสการจราจรที่
ใช่
อืม
ใช่
หลีกเลี่ยงทั่วไป
อ่านั้นเห็นด้วย
ใช่ใช่เอาละครับเอาละครับ
ครับ
กราบขอบพระคุณนะคะท่านรองค่ะ
กราบขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณดนัยและคุณอมรรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะรองผบชนนะคะพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรับทราบกันตามนี้ยี่สิบห้าเส้นทาง
ย้ำนะครับวันที่สองธันวาวันอาทิตย์มีการซ้อมใหญ่เสมือนจริงไบค์อุ่นไอรัก จะมี ขบวนจักรยานขนาดมโหฬารเลยจากลานพระรูปทรงม้าเรียกแบบสับชาวบ้านแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ข้ามเจ้าพระยาแล้วไปสุดสายปลายทางที่ศูนย์สุขภาพคลองลัดโพแถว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 บางกระเจ้า
ของลัดโพ อืม ค่ะ
รับทราบกันตามนี้นะ
เออ
วันซ้อมใหญ่ก็คือวันที่สองแต่วันจริงก็คือวันที่เก้าธันวาคมรับทราบกันตามนี้